กราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผมคิมบีทีวีไทยแลนด์แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่น map I GHOUL X ของพี่ iZSaM Eazy ที่ผมจะแปะลิงก์ ไว้ให้ไปกดติดตามเข้ากันด้วยนะ ผมโปรโมทให้แล้ว ตามนั้น ถึงแม้เขาจะไม่ได้ดู โอเคตามนั้นนะฮะ แล้วแน่นอนว่าถ้าเกิดเรามาใน map กูลพวกนี้ รีวิวอาวุธแน่นอน1,000,000%เพราะนั้นไปรีวิวกันเลย มีใครเดาออกบ้างว่า อาวุธอะไร ทุกคนก็น่าจะเห็นตรงชื่อคลิปแล้วก็คือ IXA นั่นเองนะคะ IXA นี้ เพิ่งออกมาใหม่นะ ถือว่าเขาทำมาได้สวยดี ต้องภูมิใจเลยนะฮะ เพราะว่านี่คือแมปของคนไทย อ่ะ โอเค ไปเริ่มรีวิวเลย โหมดแรก skill E เป็นพุ่งรอบเดียว ใช่ พุ่งรอบเดียว ตามนั้นนะฮะ แล้วเราก็จะรีวิว skill ให้หมดก่อน แล้วค่อยไปลองกับพวกมอนพวกนี้ ต่อมาก็ R เหมือนจะเป็นการพุ่งไปแทงสองรอบใช่ไหม เดี๋ยวมาดู ชึบ อาจจะใช่นะฮะ โอเค ตามนั้น ส่วน skill นี้ต้องลองกับมอนนะฮะ ไปลองกันเลย โอเค skill F นะฮะ เปิดก่อน โอเค มาตี ชึบ อ้าว นี่ฮะ มันจะไปโจมตีคนที่มาตีเรานะฮะ ซึ่งถือว่า โกงดู ก็ดูโกงอยู่ ถือว่าโกงอยู่ แต่ผมไม่ได้สังเกตว่ามันตีเราเข้าหรือเปล่า เพราะนั้น ให้ไปสังเกตเอาเอง ตามนั้นนะ เปลี่ยนโหมดก็ ตรงอาวุธก็จะดูสั้นลง นี่คือการเปลี่ยนโหมดแล้วนะ skill E คือ อะไร เดี๋ยวผม มันต้องอยู่ใกล้มอนหรือเปล่า จริงด้วย มันเหมือนจะเป็นหลายเป้าหรือเปล่า น่าใช่นะฮะ หลายเป้า ถ้าผมบอกผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกัน skill R พูดอีกที skill E คือ คล้ายๆ ถ้าใครเล่นโลกูแล้วใช้ A ก็จะรู้ว่า skill แบบนี้มันคือ skill R ของโหมด2 ซึ่งล็อกเป้าศัตรูซึ่งถือว่าโกงมาก มีซึ่งบ่อยมาก โอเค skill R ก็ประมาณนี้นะ เหมือน ซึ่ง มันคืออะไร ผมไม่ค่อยเข้าใจ ผมไม่สามารถอธิบายได้ จะเรียกแพงไม่ใช่ เหมือน เอาไอ้หนวดๆเมื่อกี้พุ่งไปด้านหน้า ซึ่งมีหลายอัน ซึ่งเป็นกำแพงด้วย ถ้าเกิดใครมาโดนก็น่าจะ เอื้อ skill F ก็ ฮะ เดี๋ยว เน็ตผมไม่ดีหรือเปล่าเนี่ย F ที รอแป๊บนะฮะ ระหว่างนี้เราก็จะเดินเล่นรอ โอเค F มาได้ยัง มันคือ skill ที่ผมงง แต่ที่ผมรู้ก็คืออาริมะ ที่เป็นบอสตรงนั้นใช้ skill นี้อยู่ เพราะนั้นเราก็ไปลองกับบอสอาริมะกันเลย skill F ก็น่าจะคล้ายๆกับ skill R มั้งถ้าผมบอกอะไรผิดก็ขออภัยด้วย ผมไม่สามารถชนะอาริมะได้แน่นอน แต่ผมจะไปลองเฮีย ไปลองกันเลย โอเค มันมีศพคนตายตรงนั้นด้วย โอเคนะฮะ เดี๋ยว เฮ้ย อ้าว ตายแล้วเหรอ อ้าว วัด จะมาลองสักหน่อย คิดว่ายังไม่ตาย โอเค ตามนั้นนะฮะ ก็ map นี้ถือว่าเป็น map ที่ดีสำหรับผมเลย เพราะว่า เป็น map คนไทยสร้างแล้วก็ เป็น map ที่เกมดีมาก โอเคนะฮะ map นี้เกมดี อย่าลืมมากดไลค์ให้ map นี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามพี่ iZSaM Eazy ใช่ไม่รู้ว่าใช่ป่ะนะฮะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ ก็ตามนั้นนะ ก็ใช่ ผมลืมรีวิวการตีมาเลย ตีก็ ผมมีความรู้สึกเหมือนคล้าย IXA จากโลกูนนะฮะ โอเค ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฮะ แล้วก็พบกันใหม่ในเวลาหน้าที่ผมไม่รู้ตอนไหน เพราะผมยังคิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออก หรือสมองตันนั่นแหละ โอเค ตามนั้นนะฮะ แล้วก็ อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ให้ด้วย อย่าลืมนะ ตามนั้น ฮะ โอเค แล้วก็บาย ไว้เจอกันในคลิปหน้า บาย